อ้าวครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map <laughs> map หิมะนะซึ่งอ่าเดี๋ยวเราจะนอนห้องไหนดีอุ้ยชิบหายแล้วครับทุกคนเอ้ยผีอยู่ตรงนี้ <laughs> สวัสดีครับพี่ขายาวหวังว่าเกมนี้ผมน่าจะชนะพี่ผีได้นะแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะปิดประตูตรงนี้นะปิดนี่ไง <laughs> หรือว่าเราค่อยมานอนที่เตียงนี่ไงหรือว่าทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆนะครับทุกคนสู้ๆซ่าซ่าปาทังก้าปาทังกี้เรียบร้อยครับโอ้โหเพื่อนผมก็ได้ถูกกำจัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็โอ้โหทำไมเพื่อนโอ้โห เราก็อยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วนะหวังว่าเพื่อนของเราจะไปสู่สุคตินะครับ <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละทุกคนซึ่งเรียกว่าผมหวังว่าเกมนี้เราจะชนะนะหรือว่าเกมเมื่อกี้เนี่ยคือแบบไม่ได้เลยอ่ะโอ้โห เจอกับครูสาวคนสวยมาสองเกมติดคือตายห่าเลยนะครับเพราะว่าครูสาวคนสวยน่าจะอาละวาดของจริงครับแต่ว่าเจอกับพี่ขายาวเนี่ยหวังว่าพี่ขายาวจะ <laughs> ไม่ได้โกรธอะไรเรามากขนาดนั้นนะโอ้โหเวลพึ่งสามเองอ่ะพี่พี่จะทำอะไรใครได้ไหมเนี่ยนี่ไงเออเคาะไปเถอะเคาะไปเถอะพี่เขาก็มีที่ซ่อมอัตโนมัตินะเอ้ยเพื่อนมึงอัพหน่อยดิมึงอัพประตูก็ได้ <laughs> อัพประตูหน่อยเถอะโหเรียกว่าผมกลัวเหลือเกินนะว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยจะตายอุ้ยเพื่อนครับเพื่อนมึงอัพประตูหน่อยเพื่อนเพื่อนฮัลโหล <laughs> ต้องฮัลโหลนะถึงเรียกว่าเพื่อนของผมจะเรียกว่านึกขึ้นได้นะว่าต้องอัพเตียงของเราไม่ใช่ดิอัพประตูนะนี่ไงผีไปไหนแล้วเนี่ยให้พี่ขายาวครับหวังว่าจะไม่มาหลอกหลอนผมนะนี่ขอบคุณมากครับ <laughs> ผมกลัวเหลือเกินผมกลัวเหลือเกินนี่ไงเดี๋ยวเราจะซื้ออ่านี่ตู้เกมของเรานะอ่าหวังว่าเกมนี้เราน่าจะชนะผีได้แบบ easy นะครับอุ้ยน้องสาวของผมก็ตุยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราจะขายที่ <laughs> ตัดหัวมาเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัพอะไรดีอะเอ๊ะอัพประตูนะนี่ไงอัพได้ละจะมาซื้อตู้เกมอีกหนึ่งตู้นะนี่ไงอ่าหรือว่าหรือว่าตอนนี้เราก็มีสองตู้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคนเรียกว่าเดี๋ยวเราจะมาซื้อป้อมปืนนะนี่ไงนี่ไงป้อมปืนเลเวลหนึ่งเอ้ยอย่าบอกนะว่าพี่ผีมาหาผมเลยอุ้ยมาอย่างไวครับเย็ดเคแต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรป้อมปืนของผมก็เอาเรื่องนะพี่ผีมาดิเอ้ยพี่ผีครับมาดิเป็นยังไงล่ะฮะอย่าห้าวเป้งครับพี่ผี <laughs> นี่ไงอ๋อเจ็บเจ็บเจ็บใช่ปะเจ็บใช่ปะนี่ไงนี่ไงเป็นยังไงล่ะ <laughs> บอกแล้วอย่าห้าวเป้งกับผมครับพี่นี่บอกแล้วนักเลงอย่างผมเนี่ยไม่เคยยอมก้มหัวให้ใครนะยกเว้นเมียทุยไม่ใช่ละ <laughs> ไอ้นี่ไงเป็นยังไงล่ะครับคนเรียกว่าภารกิจ เอ้ยมัน มันตีใครว่าฮัลโหล <laughs> อยู่ดีผีก็มายืนเรียกว่าสงบนิ่งอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ยหรือว่าผีมันไว้อะไรให้ใครวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าไว้อะไรให้ผม <laughs> ใจเย็นครับพี่ผีหรือว่าผมยังไม่อยากตายนะเฮ้ยพี่ขายาวหายไปละอยู่ไหนวะเฮ้ยตอนนี้ก็เหลือแค่สามคนครับโอ้โห เพื่อนครับเพื่อนแม่งก็รีบตายนะนี่ไงเดี๋ยวเราจะซื้อป้อมปืนไว้ตรงนี้เลยนะครับหรือว่าเพื่อที่เราจะฆ่าผีได้นะอ่าวางไว้ตรงนี้นะซึ่งเดี๋ยวเราจะซื้อป้อมปืนอีกหนึ่งอันนะอ่าวางไว้ตรงไหนดีพอแล้วนะพอเถอะ <laughs> ป้อมปืนเลเวลหนึ่งเท่านั้นนะซึ่งว่าเราก็จะเอาไว้ยิงผีตอนที่ผีมันชอบเดินอ้อมนะเฮ้ยผีเลเวลห้าแล้วนะครับทุกคนโอ้โหไวนะเอาจริงนี่เดี๋ยวเราจะมาดูเพื่อนของเราเฮ้ยทุกคนครับแล้วผีมันไปไหนวะอันนี้ผมไม่เห็นจริงนี่ไงผีมาหากู <laughs> ตกใจหมดเลยครับพี่พี่ชายหวังว่าพี่ชายจะไม่ได้โกโมโหโมทาผมนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราจะซื้ออะไรดี item อะไรดีครับทุกคนที่มันจะช่วยให้เราแบบอ่าเรียกว่าช่วยให้เราชนะเกมนี้ได้ง่ายมากขึ้นนะอืมผมคิดว่าผมจะ อัพประตูปะอัพประตู สองพันนะเออได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวอัพประตูเลยนี่ไงอัพประตูกันแล้วพี่อ่ะอะไรพี่ผี <laughs> ถึงนึกว่าป้อมปืนผมจะเลเวลหนึ่งอ่ะแต่บอกเลยนะครับว่าไอเทมที่ช่วยเหลือป้อมปืนผมนั้นโหดมากเลย <laughs> โอ้โห โอ้ตีโคตรแรงเลยอ่ะดูดิตายแล้วนะครับพี่คนนี้โอ้ลืมไปนะครับว่าพี่คนนี้เขาไม่ได้ซื้อตู้เกมมานะ <laughs> โอ้ทำไมพี่ไม่มาขอผมวะเห็นเห็นป่ะเห็นป่ะ ตู้เกมผมมีตั้งสี่อัน <laughs> นี่ไงเดี๋ยวเราจะอัปเกรดตู้เกมของเราหน่อยนะครับเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้สายฟ้าเยอะพอสมควรนะนี่ไงเป็นยังไงล่ะครับพี่ผีมาดิมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ <laughs> เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยเพื่อนเราอยู่ตรงนี้ด้วยโอ้เรียกว่าเรามีเพื่อนบ้านที่น่ารักนะโอ้โหแล้วก็ดูเพื่อนคนนี้น่าจะโหดอยู่นะหรือว่าผมก็จะหวังพึ่งเพื่อนคนนี้สักนิดสักหน่อยนะครับหวังว่า <laughs> น้องๆทุกคนเนี่ยจะไม่ว่าพี่นะเดี๋ยวเราจะมาอัพตู้เกมต่อเลยปะไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเราจะอัพนี่ประตูต่อเลยนะครับ สี่พัน นะโอเคเดี๋ยวเราจะเก็บตังค์ไว้นะครับ เอาว่ะผีมาหาผมบ่อยขึ้นแล้วว่ะ <laughs> มาเลยครับพี่ผีมาเลยมาเลยเฮ้ยทุกคนผมอยากจะซื้อไอเทมที่มันช่วยเหลือป้อมปืนมาเฮ้ยนี่ไงไปเลยนะเดี๋ยวเราจะซื้อเลยนี่ไงหอสังเกตการณ์นะครับมันจะทำให้เรียกว่าป้อมปืนของเรายิงไกลมากขึ้นนะนี่ไงอะไรพี่ผี พี่ผีจะทำอะไรผมได้เลยครับตอนนี้ซึ่งว่าเราซื้ออาป้อมปืนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะซื้อเนี่ย ขวดลวดไฟฟ้าเนี่ยนี่ไงอัพประตูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหหวังว่าเกมนี้น่าจะ easy มากเลยเพื่อนของผมก็โหดเหมือนกันนะเพื่อนคนนี้ก็โอ้ยเรียกว่าสถานะของเราก็ร่ำรวยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นี่ไง Demon Hunter หนีไปละอย่าบอกนะว่าเองจะมาโอ้โหเลือดแค่นั้นอ่ะมันยังวิ่งไปเพิ่มอยู่เลยทุกคนโอ้ไม่เข้าใจเลยจริงๆเดี๋ยวเราจะอัพอ่าอัพตัวของเราก่อนปะนี่ไงพันหกน่าจะได้นะ ได้เลยปะนี่ไงอัพได้นะครับอ่ามาดิพี่ผีอาจจะทำอะไรผมได้มาดิเฮ้ยเฮ้ยตีผมเข้าปะเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลผมไม่รู้สึกอะไรแล้วครับพี่ผีฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับเนี่ยฮัลโหลครับพี่ผี <laughs> โอ้โหอย่าไปกวนมันเยอะอย่าไปกวนมันเยอะเดี๋ยวมันอาละวาดมาอุ้ยเวลเจ็ดแล้วครับทุกคน กลืนน้ำลายแป๊บ <laughs> กลืนน้ำลายแป๊บผีเวลเจ็ดแล้วครับว่าถ้ามันเวลแปดมาเมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าหนาวแน่นอนนะเดี๋ยวมึงหนาวเลยกูบอกเลย <laughs> เพราะว่าผียิ่งเวลเยอะขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งตีแรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับทุกคนนี่ไงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เราก็ <laughs> น่าจะชนะได้แหละผมก็มั่นใจในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะครับอ่าประตูมันต้องใช้ตังค์เท่าไหร่เนี่ยอุ้ยแปดพันหนึ่งแล้วเนี่ย เอออืมเอออืมผมจะอัพตู้เกมหรือเปล่าเนี่ยไม่อัพแล้วไม่อัพแล้วเดี๋ยวเราจะอัพประตูแทนก็แล้วกันนะครับทุกคนนี่ได้อยู่ได้อยู่ แปดพัน นะครับเดี๋ยวเราจะรอสักครู่นะหวังว่าผีมันจะไม่เวลแปดนะอุ้ยทุกคนครับตอนนี้ผีก็เวลแปดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ใจเย็นๆนะครับพี่ใจเย็นๆนะครับพี่อุ้ยอุ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะประตูตอนนี้ผมก็เริ่มมีสั่นสะเทือนบ้างนะแต่ตอนนี้เราจะอัพประตูนะครับหนึ่งสองสามได้นี่ไงมาดิประตูเงินแล้วครับพี่ผีเอ้ยฮัลโหลฮัลโหลอุ้ยพี่คนนี้ก็ประตูเงินเหมือนกันละ <laughs> โอ้ยชิบหายแล้วครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาซื้ออาอะไรแป๊บนึงนะนี่นี่นี่ซื้อนี่อ่าเครื่องยิงเวทมนต์นะนี่ไงเวลาผีมันจะใช้อ่า ulti เนี่ยมันจะทำให้ผีหยุดนิ่งนะครับอ่าได้อยู่อ่าเดี๋ยวเราจะซื้ออะไรต่อดีอ่ะอืมพลังงานเหรออ๋อพลังงานสร้างโล่ป้องกันพลังงานอมตะนะอ๋ออ๋ออ๋อมันก็จะแบบว่าเวลาประตูของเราใกล้แตกเนี่ยมันก็จะสร้างโล่มาแบบเป็นอมตะสามวินะครับโอ้ยก็มีประโยชน์อยู่นะทำไปเล่นไปเอ้ยทำไปเล่นไปนี่ไงพี่ผีมาตีพี่คนนี้ละอุ้ย ทำไมพี่คนนี้เอ๊ดูตังก็เหมือนจะร่ำรวยนะแต่ทำไมป้อมปืนพี่อัปเกรดได้กระจอกมากเลยฮะ <laughs> โอ้ยทุกคนครับผีเวลเก้าแล้วชิบหายแล้วครับทุกคนเรียกว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องเร่งอัพประตูของเราเป็นเลเวลสองให้ได้เร็วที่สุดนะ <laughs> เฮ้ยพี่ผีครับใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆเด้อพี่ผีโอ้หรือว่าอย่าโหดร้ายทารุณขนาดนี้เลยนะนี่ครับไปก่อนเลยครับพี่ผีโอ้ใจเย็นๆนะครับพี่ผีเรียกว่า <laughs> มึงไม่ต้องรีบก็ได้นะขนาดกูยังไม่รีบเลย <laughs> ภารกิจป้อมปืนเลเวลหนึ่งของผมนี่คือมัน มันจะชนะผีได้อยู่เนี่ย <laughs> ตอนนี้คือไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผีโหดมากเลยอะแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะใจดีสู้เสือเข้าไว้นะครับทุกคนก็รู้ว่าผมก็จะขอกำลังใจจากทุกคนนะนี่ไงมันมาละมันมาละครับทุกคนเฮ้ยพี่ผีครับใจเย็นเด้อ <laughs> เฮ้ยอันนี้มันใช้อ่าอันนี้เท่าไหร่เนี่ยโอ้ยสองพัน เยอะอยู่นะเยอะอยู่แต่ก็ได้อยู่อะแต่ก็ได้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่มาดิมาเลยไอ้พี่ผีไอ้มาเลยมาเลยครับพี่ผีอุ้ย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 ประตูกูประตูกูไม่ได้ละไม่ได้ละอ่าเดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้นะครับเห็นปะอ่าลวดไฟฟ้านะนี่ไงอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวลวดไฟฟ้ามาแล้วมาดิเฮ้ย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 ป้อมปืนป้อมปืนยิงแรงขึ้นอ่ะยังไงครับพี่ยังไงครับพี่ยังไงครับพี่ชายเลเวลสิบแล้วชิบหายแล้วครับทุกคนตอนนี้เราต้องเก็บตังค์ให้ได้ไวที่สุดนะอ่าเดี๋ยวเราจะมาอัพตัวของเรานะครับนี่ไงมีตังค์ห้าร้อยแล้วครับพี่มาดิอุ้ยตีโคตรแรงเลยชิบหายแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราจะขายอันนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะซื้อตู้เย็นของเรานะครับเพื่อที่ได้ว่าจะทำให้ผีมันตีช้าลงกว่าเดิมนะ <laughs> ผีแม่งอยู่ดีมันจะโหดก็โหดเฉยเลยนี่ไงเพื่อนของผมโอ้ยเพื่อนมึงอัพประตูทองได้แล้วนะ <laughs> คนตอนนี้เรียกว่าผีก็เลเวลสิบเอ็ดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็โอ้เรียบร้อยครับเพื่อนผมตายแล้วนะโอ้เพื่อนครับโอ้ยอย่าปล่อยผมเหลือแค่คนเดียวแบบนี้สิก็นี่ไงเรียบร้อยละโอ้โหขายตังค์ก็ขายได้อยู่แหละนะก็หวังว่ากูจะไม่ตายแล้วกัน <laughs> แล้วผมจะเอาอะไรไปสู้ผีนะครับตอนนี้เนี่ยโอ้ไม่ได้แล้วครับทุกคนตอนนี้ผมคิดว่า <gasps> เราไม่น่าจะรอดแล้วนะโอ้โหหรือว่าทำใจรอไว้เลยโอ้ยโอ้ยเผลอเผลอ <laughs> ผมเผลอไปอัพอ่าเรียกว่าอัพเกรดนะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะซื้ออะไรต่อดีอ่ะจะซื้ออะไรต่อดีนะจะซื้ออะไรต่อดีนะอะไรอ่ะเอ้ยที่ตัดหัวหมาก็น่าจะซื้อไม่ทันแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> สู้ไม่ได้จริงๆเลยครับโอ้พี่ผีพี่ผีอย่าเพิ่งทำร้ายผมแบบนี้สิครับนี่ไงนี่ไงผมมีอันนี้อยู่ผมมีอันนี้อยู่อ่าเดี๋ยวเราจะซื้อที่จับเอ้ยไม่ใช่ดิกับดักครับเพื่อที่ว่าเวลาผีมันจะหนีเนี่ยเราจะได้อันนี้อันนี้อันนี้มึงไม่เอาละไม่เอาละแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้มาเลยอ่าซื้ออะไรดีซื้ออะไรดีซื้ออะไรดีครับทุกคนตอนนี้ <laughs> กูโลนจัดเลยนี่ไงที่ซ่อมอัตโนมัตินะเราต้องมีที่ซ่อมอัตโนมัตินี่เพื่อที่เราจะกำจัดผีให้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับทุกคนตอนนี้ว่าป้อมปืนผมก็ทำงานหนักเป็นอย่างมากเลยอะ <laughs> โหทำงานหนักกว่าประยุทธ์ทั้งแปดปีนะเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวติดคุกเดี๋ยวติดคุก นี่ไงเฮ้ยแต่ผีสั่นสะเทือนยังทำไปเล่นไปนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะโอ้ยผีเลเวลสิบสองแล้วครับชิบหายนะครับของจริง <laughs> ชิบหายของจริงนะครับทุกคนนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเราจะอัพตู้เกมของเรานี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมอัพตู้เกมแล้วผมอัพตู้เกมแล้ว <laughs> ผมอัพตู้เกมแล้วพี่โอ้กูตายนะครับ เรียบร้อยครับทุกคน เป็นยังไงครับทุกคนสำหรับภารกิจหรือว่าใช้ป้อมปืนเลเวลหนึ่งนะหรือว่ามันสามารถยื้อผีไว้ได้แค่นั้นแหละ <laughs> ขนาดเล่นด่านหิมะแล้วนะเพราะว่าถ้าเล่นด่านปกติเนี่ยผมอาท้าเลยว่าทุกคนเนี่ยอยู่ได้ไม่ถึงห้านาทีหรอกทุกคนก็ตายแล้วนะพี่ขายาวก็ไปอ่อนให้ผมเนี่ยก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะก็บ๊ายบายครับผม